ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศ ติดตามความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริหารงานโดยผู้อำนวยการสุทธิชาจันทโคตรและรองผู้อำนวยการรัติการกลึงกลาง โรงเรียนบ้านหนองมะค่าทองศรีสงเคราะห์ มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบแปด คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีจำนวนนักเรียนในปัจจุบัน หกร้อยห้า คน การดำเนินการพร้อมรับการนิเทศ ด้านสถานที่ โรงเรียนบ้านหนองมะค่าทองศรีสงเคราะห์ ได้จัดบริเวณโรงเรียน อาคารเรียนให้ดูสะอาด เรียบร้อย พร้อมใช้งาน ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการพิเศษ พร้อมใช้ในการจัดการเรียนการสอน โรงอาหาร สะอาด ถูกหลักอนามัย นักเรียนได้รับประทานอาหารในวันแรกของการเปิดภาคเรียน ห้องน้ำ ห้องส้วม สะอาด ถูกสุขอนามัย ปลอดภัยตามหลักโครงสร้างสุขาดีมีสุขด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านหนองมะค่าทองศรีสงเคราะห์ ได้จัดทำคำสั่งมอบหมายงานให้ครู และบุคลากรทางการศึกษา รับผิดชอบงานต่างๆอย่างชัดเจน และได้จัดทำรูปเล่มปฏิทินงาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับคณะครูและบุคลากรทุกท่าน มีการจัดครูบุคลากร เข้าสอนตามความเหมาะสม มีหลักสูตรสถานศึกษาพร้อม มีการจัดตารางเรียนตารางสอน พร้อมสอน พร้อมเรียน นักเรียนมีความปลอดภัยทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิต มีการจัดทำแผนเผชิญเหตุเป็นปัจจุบัน มีการจัดทำรูปเล่มรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เอส เอ อาร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฉบับสมบูรณ์ มีการประชุมและนำเสนอผลการทดสอบ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต มาใช้วางแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้านการจัดการเรียนการสอน มีหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พร้อมนำไปจัดการเรียนการสอน มีหลักสูตรสถานศึกษาระดับขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามหลักสูตรการศึกษาแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุงแก้ไข พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่พร้อมนำสู่การปฏิบัติในชั้นเรียน นักเรียนทุกคนมีหนังสือเรียน อุปกรณ์การเรียน พร้อมเรียน ทุกห้องเรียนสามารถจัดการเรียนการสอนได้ในวันเปิดภาคเรียนวันแรก ด้านการจัดการเรียนการสอน
It is celebrate to
ใจถ้าอยากอ่านหนังสือได้ต้องตั้งใจอ่าน รับทราบ อ่า ก็
เทคนิคการบวกลบจำนวนเต็ม ทำความเข้าใจกันนะคะ ลบคือจุดมืด
ของมะค่างามวิไลเด่นในศักดิ์ศรี เราน้องพี่ภาคภูมิใจที่ได้ศึกษา